ข่าวว่าจะมีการปรับครม.ทำให้ พรรคส้มหลงมุม <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือว่า จากกระแสข่าวไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับกรณีที่บอกว่าจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะซึ่ง แกนนำ ก็คือพรรคเพื่อไทย ก็มีกระแสข่าวคนนั้นจะมาคนนี้จะมาอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีกระแสข่าวบอกว่าโอ้ยงานนี้จะต้องมีการปรับครม.โดยปรับพรรคภูมิใจไทยออก นะ ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามหัวหน้าพรรคส้มคือพรรคประชาชน ว่าเอ้าถ้ามีการปรับภูมิใจไทยออกนะพรรคประชาชนถ้าเขาเชิญเข้าร่วมรัฐบาลจะร่วมหรือไม่ ปรากฏว่าพรรคส้มหลงมุมเข้าใจว่าเขาจะปรับครม.และเขาจะเชิญตัวเองเข้าไปเป็นรัฐบาล นะก็เลยบอกว่านี่ผมไม่เป็นหรอกไม่ร่วมหรอกแต่ถ้าจะเอาผมไปร่วม พรรคเพื่อไทยจะต้องขอโทษประชาชน หลายคนที่เขา อยู่ในพรรคเพื่อไทยและคนจำนวนหมู่มากเขาบอกเฮ้ยพรรคส้มหลงมุมหรือเปล่า หัวหน้าพรรคส้มเนี่ยไปพูดอย่างนั้นเนี่ยสำคัญตัวเองผิดหรือเปล่า เข้าใจอะไรผิด ไปบอกว่าเอาถ้าจะเอาผมไปร่วมพรรคเพื่อไทยจะต้องขอโทษประชาชนพรรคเพื่อไทยเขาผิดเรื่องอะไร แล้วเขาจะไปขอโทษประชาชนเรื่องอะไร เข้าใจสำคัญผิดเรื่องอะไรล่ะสำหรับหัวหน้าพรรคส้ม นะบอกว่าจะเอาไปร่วมหรือไม่คุณต้องไปถาม พรรคเพื่อไทยว่าคุณจะเอาเขาเขาจะเอาคุณร่วมหรือไม่ แล้วบอกว่าถ้าผมจะร่วมคุณต้องไปขอโทษประชาชน มันมีอะไรดีล่ะครับ ใช่ไหม เอออย่าสำคัญตัวเองผิดอย่าไปเข้าใจผิด ว่าตัวเองนั้นเหนือกว่า นะมีความสำคัญกว่ามีความรู้ความสามารถมากกว่าถ้าจะเอาผมไปร่วมรัฐบาลหมายคุณจะต้องไปขอโทษประชาชน พรรคเพื่อไทยไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับต่อประชาชน พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยทำเพื่อประชาชนพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน วันนี้รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเขาพยายามทำนโยบายก็ทำเพื่อประชาชนแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาบ้านเมือง แล้วบอกว่าจะไปขอโทษประชาชนเพราะไม่เอาพรรคประชาชนมาร่วมแต่แรกหรือเปล่า ไม่ใช่นะ เขายกให้พรรคประชาชนเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปนะครับแต่พรรคประชาชน ก็ชัดเจนก็สมัยนั้นคือผมไม่เอาภูมิใจไทยโดยเด็ดขาดผมจะไม่แก้มาตราอะไรผมจะต้องมีการแก้ไขยืนนโยบายจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เขาก็เลยไม่เอาด้วย พูดง่ายๆจะเล่นนโยบายแก้หนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียว เขาก็ไม่เอาด้วย ไอ้เรื่องของเรื่องมีแค่นั้นเท่านั้นเอง เพราะพรรคอื่นเขาเน้นเรื่อง รักษาสถาบัน เขาไม่แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เขาก็ไม่ร่วมกับพรรคประชาชนมาวันนี้บอกว่าจะเอาผมไปร่วมต้องไปขอโทษประชาชน คิดอะไรผิดสำคัญอะไรผิดวันนี้หลงมุมนะครับ พรรคประชาชนอยู่มุมฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยอยู่มุมรัฐบาล นะการจะปรับครม.แล้วให้ต้องไปขอโทษเพื่อจะไปดึงมาโอ้ยเขาไม่เอาหรอกครับผมบอกเลย เป็นไปไม่ได้ impossible ที่พรรคเพื่อไทยเขาจะไปขอเพราะเขาไม่ได้ผิดอะไร ตลอดที่ผ่านมาการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาที่ทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะขืนปล่อยเวลาให้ผ่านไปประเทศไทยจะเสียหายมากกว่านี้จากการปฏิวัติรัฐประหาร ประเทศไทยจะเสียหายมากกว่านี้จากการสืบทอดอำนาจของกลุ่มรัฐประหาร เขาจึงตัดสินใจในการร่วมรัฐบาล เพื่อประคับประคองสถานการณ์และดูแลพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นอย่าไปเล่นวาทกรรมแบบนี้ไม่มีประโยชน์หรอก ถ้าไปตั้งข้อแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเอาไปร่วมรัฐบาลวันนี้อยู่ในซีกฝ่ายค้านอยู่อีกมุมหนึ่งก็ไปมุมฝ่ายค้านแต่จะไปบอกว่าโอ้ต้องมาขอโทษประชาชน สำคัญอะไรผิด นะครับ เข้าใจตัวเองผิดเรื่องอะไร นะเขาก็เลยประชาชนก็เลยถามบอกว่าเอานะครับส้มหลงมุมซะแล้วเขาว่างั้นนี่ เอาละครับวันนี้บอกกล่าวให้รู้กันครับ นะเป็นไปไม่ได้และมันไม่มีหรอกที่พรรคเพื่อไทยเขาจะไปขอโทษอะไรประชาชนเพราะเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเขาทำเพื่อประชาชน นะอีกพรรคหนึ่งก็พยายามจะตั้งมุมวาทะการพูด นะและความจริงก็อย่าหวังเลยครับเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีหรอกผมเชื่อว่างั้นนะเออที่พรรคส้มจะไปร่วมรัฐบาลเป็นไปไม่ได้หรอกครับเอาตั้งวาทะไปอย่างนั้นแหละตั้งเงื่อนไขความจริงคือเขาไม่เอาอยู่แล้วล่ะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ